ค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะช่วงนี้เดือนเมษายนนะคะก็เป็นเดือนที่เรามีเทศกาลที่สำคัญก็คือเทศกาลสงกรานต์เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะคะก็จะมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจนครบาลนะคะมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยเฉพาะเหตุอาชญากรรมประเภทวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์ด้วยนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยค่ะ ที่บริเวณถนนข้าวสารค่ะพลตำรวจตรีประสาทเขมประสิทธิ์นะคะผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งเป็นประธานในการปล่อยแถวข้าราชการตำรวจในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งประกอบด้วยกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งบูรณาการร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งตำรวจสน.ชนะสงครามและเทศกิจกรุงเทพมหานครนะคะรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นายค่ะเพื่อระดมกวาดล้างและเฝ้าระวังอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะในพื้นที่ถนนข้าวสารถนนตะนาวสนามหลวงแล้วก็บริเวณราชดำเนินด้วยโดยมีรายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยอดจองห้องพักในพื้นที่ถนนข้าวสารและรอบเขตพระนครเนี่ยเต็มไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณอั้น
ครับ
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะชาวต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ถนนข้าวสารและกรุงเทพชั้นในเป็นจำนวนมากดังนั้นค่ะจึงมีการสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะทางด้านพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็ได้บอกว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ตอบสนองนโยบายดังกล่าวค่ะ ครั้งนี้เนี่ยมีการสั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะเร่งกวาดล้างอาชญากรรม ประเภทวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ แล้วก็ปล้นทรัพย์ แล้วก็บุคคลตามหมายจับล่วงหน้าเป็นเวลา สิบ วันค่ะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย ทางด้านพันตำรวจเอกสนองแสงมณีค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจชนะสงครามนะคะ ก็บอกว่าฝากถึงนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย หรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ให้เตรียมพร้อมมาร่วมสนุกกันในพื้นที่ถนนข้าวสารค่ะ สนามหลวง แล้วก็บริเวณถนนราชดำเนินด้วย ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการจัดเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือจัดอย่างยิ่งใหญ่เลย โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างสุดความสามารถนะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะกวาดล้าง หรือทำให้ <coughs> อาชญากรรมเนี่ยหมดไปได้
ครับ
แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
เนี่ยครับก็นะฮะเป็นการลงพื้นที่แล้วก็ตรวจดูบริเวณรอบๆถนนข้าวสารนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่มีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้นะครับแน่นอนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับตำรวจที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมไปถึงนะฮะหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับแล้วก็รวมไปถึงสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารก็คงจะต้องร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับในการที่จะจัดงานที่ถนนข้าวสารสำหรับสงกรานต์ประจำปีนี้นะครับแล้วก็การอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนนะครับที่จะลงพื้นที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์โดยทางด้านของนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารคุณสง่าเรืองวัฒนกุลออกมาเปิดเผยบอกว่าปีนี้เนี่ยถนนข้าวสารเตรียมจัดงานสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ สาม วันด้วยกันนะครับคุณแนนก็คือ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนซึ่งจะมีการขยายพื้นที่เล่นน้ำเนี่ยให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นรอบเขตพระนครนะครับรวมไปถึงรอบถนนข้าวสารครับไม่ว่าจะเป็นถนนไกรศรีถนนตะนาวถนนรามบุตรีถนนจักรพงศ์ซึ่งมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามารถเดินทะลุไปหากันได้ประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนจะทำให้รองรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเกิดการกระจายรายได้ในพื้นที่โดยรอบไม่กระจุกตัวอยู่แค่ในบริเวณถนนข้าวสารเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่าสีสันในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกด้วยนะครับเห็นบอกว่าจะมีการนะครับนำเอารถแห่รถแห่เนี่ยมาสร้างความสุขในพื้นที่เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้สัมผัสเป็นครั้งแรกที่ขนรถแห่มาไว้กลางเมืองนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ นักท่องเที่ยวด้านหน้าเนี่ย
ครับเนี่ยฮะ
<coughs> ขออภัยนะคะ น่าจะเป็น
ชาวต่างชาติ
ใช่เป็นอาสาสมัคร
หน้าตาน่ารักนี่นะครับ มีทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยเป็นตัวแทนจากชาติต่างๆนะครับ
ใช่
ที่มาร่วมขบวนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่เห็นมีการแจกแผ่นพับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะ ถือเป็นการประชาสัมพันธ์นะ ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทางหนึ่งด้วยนะ อันนี้แบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยใส่เสื้อต้องบอกเป็นเสื้อช้างสีสันสดใสนะ ตรงนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยขายกันให้พรึบไปหมดเลยนะสำหรับเสื้อช้างเนี่ย
อ่า <laughs> ครับ
เออเนี่ยน่ารักมากๆเลยอ่ะมาเป็นอาสาสมัครช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเห็นไหมคะในมือถือแผ่นพับด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็เมื่อกี้นี้เห็นมีนะไปแจกให้กับเพื่อนๆชาวต่างชาติแล้วก็มีไปคุย
อืม
speak English ด้วยเออ
ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะสำหรับเสื้อช้าง
ค่ะ
นอกเหนือจากจะมีกางเกงช้างกางเกงลายต่างๆแล้วนี่นะครับ
ใช่
ก็นะฮะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยของเรา เมื่อสักครู่ที่คุณแนนบอกเอาไว้นะฮะ เห็นบอกว่าห้องพักโอ้โห จองเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีนาคมนี่นะครับ เนื่องจากว่านะครับห้องพักโดยรอบพื้นที่ถนนข้าวสารมันอาจจะมีไม่เยอะนะครับ มีสักประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ห้องนะครับตอนนี้ก็เต็มแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนะครับ ตัวเลขที่เขาคาดการเอาไว้ช่วงจัดงานสงกรานต์ สาม วันที่ถนนข้าวสารเนี่ย ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำนะฮะ
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยไม่น้อยกว่า หกแสน คน หกแสน คน สาม วัน หรือเฉลี่ยวันละ สองแสน คนนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะสามารถสร้างรายได้เงินสะพัดรวมประมาณ สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าของประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าเห็นเหตุอะไรที่มันไม่น่าไว้วางใจนะเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้ามีอะไรก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าบอกเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณรอบๆได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ
ครับ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ใครที่จะเข้าไปเล่นในโซนของถนนข้าวสารเขาก็จะมีกฎมีระเบียบนะครับ อย่างเช่นห้ามแต่งกายโป๊เปลือยนะครับ แล้วก็ไม่ให้นำนะในส่วนของแป้งเข้าไปเล่นภายในงานประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าป้องกันการลวนลามที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ถนนข้าวสาร ไม่แน่ใจว่าในปีนี้จะมีกฎระเบียบดังกล่าวเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดว่ามีก็ขอให้คนที่จะเข้าไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยละกันครับ
รัฐมนตรีนะครับที่ให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยร่วมกันบูรณาการดูแลชาวต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เลยมีมาตรการนะครับของท่านผบตรเนี่ยในช่วง สิบ วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นะครับมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับส่วนของตม.เองเนี่ยก็เป็นการระดมออกประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความอุ่นใจนะครับวันนี้ก็เป็นการปล่อยแถวบูรณาการกันหลายหน่วยงานนะครับมีทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวสน.ชนะสงครามนะครับตำรวจนครบาลแล้วก็เขตพระนครนะครับก็มีการบูรณาการกำลังนะครับแล้วก็เป็นการระดมคำว่าระดมเนี่ยก็หมายความว่าใช้กำลังเต็มอัตราไม่ว่าจะเป็นเวรพักเวรหนุนเราเรียกมานะครับปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดนะครับ สำหรับเรื่อง เหตุบางเหตุที่พี่น้องประชาชนมีความกังวลเช่นการล้วงกระเป๋านะครับก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุมแล้วที่สน.พระราชวังนะครับมีการล้วงกระเป๋า ชาวต่างชาติในเขต พระบรมมหาราชวังเลยนะครับเราก็ทำการสืบสวนจับกุมนะครับผู้ต้องหาสามรายเป็นชาวเวียดนามนะครับ ท่านรองผบชนนะครับพลตำรวจตรีนพสิน ก็ได้มีการกำชับนะครับต่อไปจะต้องนำเทคโนโลยีเนี่ย มาใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดในการจับภาพเช่นผู้ต้องสงสัยที่เข้ามาท่องเที่ยวบ่อยๆเช่นมาทุกวันนะครับสองสัปดาห์สามสัปดาห์มาอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเข้าเข้ามาทำอะไรนะครับ ยังไม่มีรายงานแต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาเป็นประจำมาเข้ามาก่อเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รวบรวมข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับ
วันแรกที่เราจะบอกกับนักท่องเที่ยวหรือเรียกความเชื่อมั่นกับชาวต่างชาติและคนไทยด้วย ว่างานสงกรานต์ปีนี้เราได้มีการบูรณาการกำลังของทุกภาคส่วนที่จะเข้ามาเห็นว่าวันนี้ทั้งเขตพระนครทั้ง องคาพยพต่างๆที่เราจะต้องมาร่วมกันและในวันที่ถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็จะพบภาพแบบนี้ที่มาร่วมก็ขอให้ทุกคนมั่นใจในสิ่งที่ ภาครัฐได้เตรียมการไว้คือไม่ต้องแนะนำอะไรเลยครับเตรียมตัวมาเที่ยวให้สนุก ในเรื่องความปลอดภัยเราการันตีว่าเราทำเต็มที่นะครับอาชญากรรมมันไม่หมดไปหรอกแต่จะทำยังไงเรามาถอดบทเรียนกันมาแล้วจะทำไงในการป้องกันให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและก็มีความสะดวกมากที่สุดในงานเทศกาลครับ
เรายืนยันว่าเราทำเต็มที่นะครับอย่างที่ท่านผู้บังคับบัญชาบอกว่าอาชญากรรมจะไม่มีวันหมดไปแต่เราจะทำให้เบาบางลงนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวเนี่ย เกิดความอุ่นใจนะครับที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับ